เมื่อคลิปก่อนมาทำเรื่องราวเกี่ยวกับ Predator ตัวเมียว่าหน้าตาเป็นยังไง มีบทบาทยังไงในจักรวาล Predator ในเวอร์ชั่นที่ไม่มีหนังนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น comic ไม่ก็นิยายนะครับ ในเมื่อมาพูดถึง Predator ตัวเมียเนี่ย ผมมีการพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวผู้ตัวเมียในโลกของยวจาใช่ไหม ในคลิปนี้ผมก็จะมาเจาะมากขึ้นว่าพวกมันเนี่ยได้กันยังไงนะครับ ไม่ได้แง่หมายถึง physical นะ ในแง่ถึงวัฒนธรรมของมันว่าพฤติกรรมการผสมพันธุ์ของมันการมีลูกของมันเนี่ยมันมีวัฒนธรรมยังไงนะครับ มีแบบความเป็น civilization ดูมีการพัฒนาหรือว่ามีความเป็นสัตว์ป่าเถื่อนอะไรแบบนั้น ก็มาดูกันในคลิปนี้นะครับ ข้อมูลนี้แปลมาจากเว็บของ AVP Wiki นะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ วิธียศจะให้การกำเนิดลูกนั้นเนี่ยไม่เคยมีการอธิบายอย่างละเอียดนะครับ แต่แล้วก็ตามเมื่อดูจากการวิพากษ์เนี่ยก็บอกว่ากระบวนการการผสมพันธุ์กันเนี่ยก็ไม่แตกต่างจากสัตว์เลี้ยงนมเท่าไหร่นักนะครับ ก็คงเดาว่ามันก็ผสมพันธุ์กันเหมือนกับคนนั่นแหละครับ แต่เราว่าเพราะเนี่ยมีความเป็นสัตว์อยู่ นั้นหลายอย่างเนี่ยเวลาดึงดูดเพศหรือดูดคู่เนี่ยมันก็มีความใช้สัญชาตญาณทางสัตว์อยู่อย่างเช่น ลักษณะกายภาพของตัวผู้ที่จึงดูดตัวเมียอย่างเช่นทรงผม dreadlock ของมันนะครับ ไอความยาวของทรงผม dreadlock นี่แหละที่สามารถดูดตัวเมียได้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะตัวผู้เนี่ยตัวผู้มักจะคิดว่าปล่อยผมสั้นไปเนี่ยมันจะไม่สวยนะครับ มันต้องผมยาวสลวยๆนะครับผู้หญิงชอบนะครับ โดย Predator รุ่นเยาว์ที่เกิดมาเนี่ยจะถูกเรียกว่า young ยวจาหรือว่า suckling pups หรือว่า youngling ยวจานะครับ และพอโตขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีฤดูของมันนะครับ Predator มีฤดูการผสมพันธุ์ของมันนะไม่เหมือนคนที่จะมีลูกตรงไหนก็มีของเขาอะไรแบบนั้นนะครับฤดูประจำเดือน มันมีฤดูผสมพันธุ์เป็นหลักแหล่งนะครับ โดยตัวเมียเนี่ยแน่นอนว่าตามสไตล์นักล่าแห่งจักรวาลนะครับ ตัวเมียก็ต้องเลือกตัวผู้ นอกจากทรงผม dreadlock อันยาวสลวยเนี่ย มันก็ต้องดูด้วยว่าตัวผู้ตัวเนี้ยแข็งแกร่งมากแค่ไหนกล้าหาญพอเพื่อลูกของมันเนี่ยจะได้แข็งแรงด้วยอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทั่วไปเนี่ยตัวเมียก็จะไม่เลือกพวก unblood หรือ youngblood เนี่ยก็เป็น rank ของ Predator ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ จะมีตัวผู้ที่ยศตั้งแต่ blooded ขึ้นไปเนี่ย แล้วการบรรลุนิติภาวะเริ่มมีการล่ามากขึ้นเริ่มมีรางวัลมากขึ้นจากการล่าเนี่ยตัวเมียเริ่มสนใจนะครับ และยิ่งตัวผู้ยิ่งมี trophy หรือของรางวัลหรือแบบชิ้นส่วนจากเหยื่อที่ได้จากการล่าเนี่ยยิ่งมากเท่าไหร่ตัวเมียก็ยิ่งสนใจมากเท่านั้นตามธรรมเนียมของยศจานะครับ และยิ่งสนใจมากขึ้นเมื่อยศจาตัวผู้ตัวนั้นมีเอกลักษณ์พิเศษประมาณว่ามันต้องมีความสามารถพิเศษอะไรสักอย่างเนี่ยถึงจะเหมาะกับการเป็นคู่ครองอะไรแบบนั้นถ้าเกิดยศจาตัวไหนมีความพิเศษเนี่ยเรียกได้ว่าตัวเมียมาแทบไม่ขาดสายนะครับยิ่งในยศจาที่เข้าข่ายท่านว่าเนี่ยชื่อของมันค่อนข้างจะตลกดีนะครับ มันอ่านว่านัดกระปู แนทกระปูนัดกระปู <laughs> นายกระปูนะครับ นายกระปูเนี่ยเป็น Predator เป็นหัวหน้า clan ของมัน ซึ่งได้รับขนานนามว่ามันมีเมียหลายตัว ง่ายๆคือมันมีเมียเยอะนั่นเองนะครับ ซึ่งโยจาเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำเนียมผัวเดียวเมียเดียวเนาะมันก็มีคู่ครองหลายตัวได้นะครับคล้ายๆกษัตริย์แหละหัวหน้าครอบครองฮาเลมของเขาอะไรแบบนั้น นักกระปูเนี่ยก็ถือว่า มีชื่อเสียงเรียงนามจากการล่าหลายครั้งนะครับล่า Xenomorph ได้สามารถจัดการ Xenomorph ได้ด้วยมือเปล่านะครับโคตรโหดอะ Xenomorph นี่มันไม่ใช่ว่าจะฆ่าได้ง่ายนะถ้าเกิดมือเปล่าเนี่ยต่อให้เป็น Predator ก็ตามนะครับ ทำไมนักกระปูเนี่ยเป็น Predator ที่ค่อนข้างจะไม่ถึงกับเย่อหยิ่งอะแต่เรียกได้ว่า มีความภาคภูมิใจตัวเองมาก แต่แล้วก็ตามมันก็ยังมีเกียรติของตามสไตล์ Predator อยู่แต่สุดท้ายมันก็ตายห่านะครับจากการไปบุกบนดาวแห่งหนึ่ง มาไปเจอกับ Xenomorph แปลกประหลาดที่ไม่เคยเจอมาก่อนมันตัวใหญ่กว่าโดรน Xenomorph ทั่วไปสุดท้ายมันก็ถูกฆ่านะครับและผู้ช่วยของมันเนี่ยลานิกวาเนี่ยก็ได้ขึ้นตำแหน่งแทนเดี๋ยวลานิกวาเนี่ยก็ถูกพูดถึงต่อนะครับเพราะตัวนี้เองก็มีความโดดเด่นในอีกด้านหนึ่งเช่นกันนะครับ และแน่นอนว่าพวกตัวเมียเนี่ยถ้าเกิดเสียตัวผู้ไปเนี่ยบางตัวก็หาผัวใหม่แต่บางตัวเนี่ยมันก็จะอยู่กลุ่มใหม่เลยคือ Widow Clan ก็เป็นกลุ่ม Predator ที่เหมือนเป็นกลุ่มตัวเมียที่สูญเสียสามีไปและเลือกที่จะไม่มีผัวต่อนะครับอย่างในคลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงหัวหน้ากลุ่มเธอฮาโชริเป็น Predator เพศเมียที่มีรูปลักษณ์เนี่ยเรียกว่าดูเป็นเฟมินิสต์สุดแล้วก็คือมีหน้าอกชัดเจนอะไรแบบนั้นนะครับแถมยังตัวใหญ่กว่า Predator ทั่วไปที่สูงถึง9ฟุตด้วยกันนะครับ Predator เฉลี่ยเนี่ยสูงประมาณ7ฟุตขึ้นนี่ล่อ9ฟุตเลยนะครับเสียดายที่ทั้งตัวฮาโชริแล้วก็ไอ้นักกระปูเนี่ยไม่มีรูปนะครับเพราะว่ามันอยู่นิยายนะครับ อย่าเห็นเหมือนกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ ตามบันทึกของตัวดาชันเด้ก็เป็นหนึ่งใน clan leader ของ Predator อีกเผ่านึงนะครับเขาบอกไปว่าโยจาทำในสิ่งโยจาต้องทำก็หมายความว่านอกจากการล่าเนี่ยที่ถือว่าเป็นวัตถุประสงค์หลักของกลุ่มโยจาเนี่ยการผสมพันธุ์เองก็เป็นหนึ่งนั้นเช่นกันนะครับประมาณว่าเกิดมาเนี่ยต้องล่าให้มากที่สุดแล้วก็ มีเมียเยอะหรือว่ามีคู่ครองให้ได้มากที่สุดอะไรแบบนั้นนะครับก็คล้ายๆกับสัตว์เลยเนาะแต่แค่สัตว์ปกติมันไม่ล่าเหยื่อนะมันล่าเพื่อกินไงอันนี้ล่าเอารางวัลเพื่อไปให้ตัวเมียนี่คือแบบประทับใจอะไรแบบนั้นนะครับเป็นเผ่าที่ป่าเถื่อนแท้ทั้งที่มีเทคโนโลยีสมัยนะครับ ดังนั้นการล่ากับการผสมพันธุ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นแรงจูงใจอันดับต้นๆของกลุ่ม hunter พวกแบบเพื่อต้องการรางวัลเกียรติยศนะครับยิ่ง Predator ตัวผู้เนี่ยมีเมียมากเท่าไหร่ได้รางวัลจากการล่าเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็เป็นเกียรติแต่ชีวิตมันมากเท่านั้นนะครับ นักล่ามาตุขนาดที่ว่าการล่าเป็นรองการปี้กันคืออันดับหนึ่งอะไรแบบนั้นเลยนะครับเรียกว่าสุดยอดมากนะครับจำนวนลูกที่เกิดจากการตั้งครรภ์นั้นไม่ถูกเปิดเผยนะครับว่าปกติมันคลอดลูกออกมากี่ตัวนะครับแต่แล้วก็ตาม นักล่าบางตัวเนี่ยสร้างชื่อเสียงด้วยการเนี่ยมีลูกรวมๆกันนะครับประมาณว่ามีเมียหลายคนแล้วก็ตามเนี่ยมีลูกรวมกันทายาทรวมกันเนี่ย70-80 ตัวนะครับบางตัวนี่คือ200เลยนะครับเรียกว่าสุดยอดมากวันๆไม่ทำอะไรนะครับนอกจากล่าแล้วก็ได้กันนะครับ ยศจาเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีฮาเลมไม่เคยมีบันทึกไว้ว่ายศจาจะรักแบบผัวเดียวเมียเดียวนะครับ อีกอันนึงอันนี้น่าสนใจมากนะครับ จริงอยู่ยวจาเนี่ยมีการล่าแล้วก็มีการได้กันใช่ไหมแต่การได้กันเนี่ย มันจะรับการเห็นชอบจาก Elder Predator รุ่นใหญ่ก่อน Elder Predator จะตัดสินว่ายวจารุ่นเยาว์ตัวไหนเนี่ยมีสมรรถภาพร่างกายพอที่จะได้กับผู้หญิงตัวเมียแบบนั้นถ้าเกิดตัวไหนที่ Elder Predator วิเคราะห์แล้วว่าไม่ลูกมาไม่แข็งแรงแน่นอนนะครับจะโดนตัดหำทิ้งเลยนะครับจริงๆนะ จะถูกตอนเลยนะครับ เพื่อทำให้มันไร้สมรรถภาพไม่ต้องมีลูกเลยนะครับก็บอกเข้าใจว่าทำมันอยู่นะมันต้องการลูกหลานที่แข็งแกร่งไงเพื่อสืบทอดยีนที่แข็งแกร่งของยวดจาอะไรแบบนั้นนะครับมันไม่ต้องการลูกที่อ่อนแอเนาะหนึ่งใน Predator ที่โดนแบบนี้ก็คือตัวลานิสวานะครับตัวที่มาเสียตำแหน่งผู้นำแทนตัวนักกระปูนั่นเองนะครับตัวเนี้ยก็ถูก Elder พิจารณาว่าตรงนั้นของมันเล็กกว่า Predator ปกตินะครับก็เลยโดนตอนนั่นเองนะครับน่าสงสารมากนะครับ แน่นอนนอกจากการสืบพันธุ์เพื่อปั๊มลูกเนี่ยมันก็มีการสืบพันธุ์แบบคนก็คือแบบpleasure อะไรแบบนั้นนะครับเพื่อความพึงพอใจของแต่ละฝ่ายด้วย แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือวัฒนธรรมการอยู่ด้วยกันเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีเมียหลายตัวเนี่ยแต่ส่วนใหญ่ Predator ตัวผู้มันก็ไม่คิดจะมาเลี้ยงลูกเท่าไหร่นะครับประมาณว่าพอมันปั๊มลูกเสร็จมันก็ทิ้งลูกให้เมียดูแลแล้วมันก็ตามล่าตามปกตินะครับ ประมาณว่าเป้าหมายของส่วนใหญ่ของ Predator เพศผู้ก็คือ ผสมพันธุ์เสร็จก็ให้เมียดูแลนะครับตัวผู้แค่ปั๊มลูกมาให้ได้มากที่สุดแค่นั้นเองนะครับก็นึกว่าคนแต่งเขาแต่ง Predator เนี่ยอยู่เป็นเผ่าพันธุ์ที่ถึงแม้จะมีเทคโนโลยีทันสมัยนะครับแต่รูปแบบการใช้ชีวิต culture ของมันเนี่ยค่อนข้างจะป่าเถื่อนสุดๆนะครับออกแนวสัตว์ บวกๆกับมนุษย์ด้วยในแง่ของการล่าเนาะก็สมกับเป็นเผ่าพันธุ์มันดีนะครับ นี่ผมยังไม่พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่าง Predator กับเอเลี่ยนเผ่าอื่นด้วยนะอันนี้คือ Predator ด้วยกันเองนะครับเพราะว่ามันก็มีคนที่ถูก Predator ดูแลด้วยเนาะและนั้นในคลิปต่อไปเนี่ยผมจะพูดถึงว่า Predator เนี่ยมันมองคนยังไงนอกจากเหยื่อนะครับเพราะมนุษย์บางคนเองก็ถูก Predator ยอมรับเช่นกันว่ามีสมรรถภาพพอหรือว่าเป็นนักล่าที่มีฝีมือไม่แตกต่างจากพวกมันมันก็นับถืออะไรแบบนั้นนะครับ ก็ติดตามได้คลิปถัดไปนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับก่อนจากไปผมได้ทำช่องเกี่ยวกับ Mecha Anima เป็นช่องที่รูปแบบตรงข้ามกับ Predator สิ้นเชิงนะครับ Predator ล่าเหยื่อใช่ไหมแต่ Mecha Anima เนี่ยผมจะพูดถึงสัตว์หายากสัตว์ใกล้สูญพันธุ์สัตว์แปลกสัตว์อันตรายเรื่องฉลามซึ่งผมชอบแนวสัตว์หายากไงก็อยากพูดถึงนะครับก็ตรงข้ามกับ Predator มากๆนะครับ Predator ล่าเหยื่อนะครับสัตว์พวกนี้ไม่ควรล่าเพราะมันจะสูญพันธุ์อยู่แล้วนะครับ อย่างคลิปล่าสุดลงไปก็เป็น โลมาที่หายากที่สุด แล้วก็ปลาฉลามเมกะเมาส์อะไรแบบนั้นนะครับ ถ้าสนใจก็ไปดูได้นะครับลิงก์อยู่ช่อง description ด้านล่าง สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ